คุณผู้ชมคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะออกมาเตือนประชาชนว่าให้ระวังการถูกหลอกลวงให้สมัครงานออนไลน์แล้วขอให้เราส่งเลขบัญชีหรือเปิดบัญชีใหม่เพื่อรับเงินค่าจ้างค่ะจริงๆอย่างที่ยุ้ยพี่ต๊อบบอกนะคะว่าเวลาเราจะรับงานมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องส่งหน้าบุ๊กแบงค์นะให้กับผู้ว่าจ้างนะคะแต่ทีนี้ค่ะมิจฉาชีพเนี่ยนำบัญชีธนาคารที่เราให้ไปแล้วไปหลอกลวงคนอื่นอีกทีค่ะกลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้เสียหายแล้วคนอื่นก็เสียหายด้วยเหตุที่เกิดจากเรา
อืม ใช่ เออ
ซึ่งก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรายละเอียดมาพูดคุยกันได้รับเกียรตินะคะจากทางท่านรองผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพันตำรวจโทวสุเทพใจอินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับคุณต๊อบครับ
สวัสดีครับท่านรองผู้กำกับครับ วันนี้ขอความรู้หน่อยนะ ช่วงนี้คนตกงานเยอะ
อืม
หางานกันก็เยอะ เพราะอยากจะได้งาน ปรากฏครับ คนตกงานเยอะไม่พอมิจฉาชีพยังจะมาตอกย้ำซ้ำเติมอีก เศร้าเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ จากเรื่องที่มันเกิดขึ้นกระบวนการที่มันเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็เนี่ยมีการหลุดลอดของเลขบัญชีนั้นเนี่ยมิจฉาชีพมันใช้งานแล้วเอาไปทำยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ครับกรณีที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับก็คือมิจฉาชีพเนี่ยทำการเปิดรับสมัครงานเพื่อให้แล้วก็บอกว่ารายได้สูงทำงานที่บ้านก็ได้นะครับเพื่อให้คนหลงเชื่อแล้วก็ทักไป
ครับ
พอเราทักไปใช่ไหมครับสิ่งแรกเขาก็จะเริ่มอธิบายว่างานเนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับงานด้านบัญชีนะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเปิดบัญชีมาก่อนนะครับให้ให้ผู้เสียหายเนี่ยเปิดบัญชีแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีเสร็จแล้วก็ทำหน้าที่โดยการโอนเงินต่อไปให้บริษัท
อ่ะ
นะครับก็จะได้ส่วนแบ่งจากการโอนเงิน นะครับก็เหมือนเรารับเงินมาจากใครก็ไม่รู้แต่เรามีหน้าที่คือโอนเงินให้กับบริษัทตรงนี้เราก็
อ๋อ ครับ
อืม
อ๋อ
จะได้ส่วนแบ่งมาแต่หารู้ไหมครับว่าเนี่ยแหละครับคือกลวิธีของมิจฉาชีพที่ทำให้เราเป็นบัญชีหนึ่งที่เราเคยออกไปแล้วว่าเรื่องบัญชีม้าเนี่ยแหละครับ
ครับ อ่า ก็คือเขาเรียกว่าบัญชีม้า
บัญชีม้าครับ
ก็คือเป็นทางผ่านของเงิน
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วจริงๆแล้วเราจะได้เงินจากตรงนั้นจริงไหมฮะ หรือว่าก็ไม่ได้เหมือนกันฮะ
ได้ครับก็คือจะมีกรณีที่เขาใช้เราอยู่เรื่อยๆนะครับเขาก็จะอาจจะแบ่งเช่น
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
สมมติเงินโอนเข้ามา ห้าพัน เขาก็จะได้ ห้าร้อย บาทต่อ
ครับ
อืม
ครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่เขาทำก็คือเขาจะได้เรื่อยๆแต่เขาก็ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือธุรกิจอะไร
อ๋อ
แต่รู้ว่าว่าทำแค่หน้าที่รับเงินแล้วก็โอนต่อเป็นทาง
เป็นทางผ่านของเงินเท่านั้น
ค่ะ
ผ่านของเงินแล้วเขาก็จะหักไว้เลยตอนที่โอนกลับไปที่บริษัทตรงนี้ครับ
โอ้อย่างนี้ไปไปมาๆเนี่ยถ้าเกิดมีคดีความขึ้นมานี่ก็เท่ากับว่าจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยไหมคะเนี่ย
เออ เราก็ผิดด้วยไหมอ่ะ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อ๋อ
คือที่ผ่านมาเนี่ยอย่างช่วงช่วงก่อนสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการระดมคือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการระดมยกเรื่องบัญชีม้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ อืม
ก็ดำเนินคดีเพียงแค่เดือนเดียวเนี่ยมีผู้ที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับบัญชีม้าเนี่ยไปมากกว่าห้าร้อยราย
โอ้โห
โอ้โห
นะครับเยอะมากคือก็โดนกลวิธีแบบนี้แหละครับที่
ค่ะ
ที่ตรวจเจอได้แค่ห้าร้อยราย
ใช่ครับ
ยังมีที่ไม่เจออีกไม่รู้ต้องเท่าไหร่
อีกเยอะเลยครับคือคือจริงๆเรามีข้อมูลเป็นหลักเป็นหลัก
อืม
ครับ
พันนะครับ
ครับ
คนที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยเพราะมันจะมีเส้นทางการเงินทุกอย่างตำรวจสามารถตรวจสอบได้หมดครับ
อ่า ครับท่านรองผู้กำกับครับทีนี้ถ้าจะถามว่า แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคือมันมีทั้งกรณีที่เขารู้ตัวเองด้วยว่าจะต้องถูกเอาบัญชีตัวเองเป็นเส้นทางของเงินกับกับคนที่ไม่รู้ตัวเนี่ยเป็น
ใช่ครับ
อืม
ไปได้ไหมครับหรือว่าทุกคนที่เกิดขึ้นรู้ตัวหมด
เป็นไปได้ครับ คือบางคนก็ไม่รู้เลยนะครับ
อืม
คนที่เราไปดำเนินการเรียกตัวมาสอบถามเรียกมาพูดคุยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าบัญชีของเขาเนี่ยถูกใช้เป็นบัญชีม้า
เออ ครับ
นะครับเขาเขาเขารู้ว่าเคยแค่ไปยื่นสมัครงาน
อืม
แล้วอยู่ดีๆก็มีหมายเรียกจากตำรวจ
ค่ะ
ให้ไปพบเพื่อ เอาข้อมูลเนี่ยไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคุณมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องอะไรกับคดีที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อื
อ้าวทั้งที่จริงๆ
ม
คืออ้าวไม่รู้เรื่องเลย เขาก็ขอเลขที่บัญชี
เออ
ฉันก็ให้ไป
ใช่ครับ
อืม
อ่านะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสมัครงาน แล้วเรายังไงก็ต้องส่งเลขที่บัญชีให้อะค่ะ
เออ
เราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงล่ะคะ
ครับการตรวจสอบนะครับให้จำไว้สองอย่าง อย่างแรกเลยนะครับ การตรวจสอบบริษัท คือการตรวจสอบบริษัทเนี่ยปัจจุบันมันมี Data ที่เป็น Open Data จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ค่ะ
คือเรา search Google ได้เลยครับ พิมพ์คำว่าคลังข้อมูลธุรกิจ เสร็จแล้วก็จะเจอคลังข้อมูลธุรกิจของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
อืม
เสร็จแล้วเราคลิกเข้าไปครับ ไม่ต้องสมัครการใช้งานอะไรเลย
ค่ะ
ทำแค่กดไอตัวที่กันว่าเราเป็น robot ใส่ใส่รหัส ห้า ตัวกันว่าเราเป็น robot เสร็จแล้ว เราพิมพ์ชื่อบริษัทนั้น
อืม
เราจะรู้เลยว่าบริษัทเนี้ยจดทะเบียนอยู่ไหมทำธุรกิจอยู่ไหมนะครับยังยังมีผลทางการค้าอยู่ไหม
ค่ะ
ตรงเนี้ยครับ อย่างน้อยหนึ่งเรามั่นใจละ
เช็คได้
โอเค บริษัทมีจริง
ครับ
ยังเปิดให้บริการอยู่
ครับ
สอง เมื่อเรารู้แล้วว่าบริษัทมีจริง สอง ก็คือการเช็คว่าบริษัทเปิดรับสมัครงานจริงหรือไม่
อืม
ก็คือถ้า วิธีเช็คก็ง่ายๆครับ เราอาจจะหาเบอร์โทรศัพท์จาก เว็บไซต์ Yellow Pager นะครับ
ค่ะ
เป็นเบอร์ของบริษัท หรือถ้าเราใช้ Facebook เก่ง เราก็ search เข้าไปใน Facebook ว่าเว็บไซต์เพจของบริษัทเพจไหน
อ่า
ทักถามแอดมินเลยครับว่าตอนนี้เปิดรับสมัครงานตาม
จริงไหม
มันนี้ไหม คือถ้าเราเช็คสองอย่างนะครับ
อ่า
บริษัทมีอยู่จริง และเปิดรับสมัครงานจริงเชื่อว่าจะถูกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้น้อยลงเยอะมากๆเลยครับ
ค่ะ
ครับครับท่านรองผู้กำกับครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะเตือนกันมาตลอดเนาะเรื่องข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่นเรื่องของบัตรประชาชนเวลาเราไปเขาเรียกว่าถ่ายเอกสารแล้วก็เวลาติดต่อธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังตอนนี้คือต้องมาระวังเรื่องของเลขบัญชีนอกเหนือจากบัญชีม้าเนี่ยเลขบัญชีธนาคารมันมันมันจะถูกไปให้เป็นเขาเรียกว่าเครื่องมือของมิจฉาชีพด้านอื่นอีกไหมฮะเรื่องอื่นสามารถเกิดขึ้นได้อีกไหมฮะ
อืม
มีครับ มีกรณีที่เคยเกิดขึ้นที่เรียกว่าโจรสามเหลี่ยม
โจรสามเหลี่ยม
อืม
โจรสามเหลี่ยมเขาใช้ลักษณะว่าคนร้ายเนี่ยติดต่อไปยังผู้เสียหาย ให้โอนเงินเข้าบัญชีที่เขาได้ข้อมูลบัญชีของอีกคนละอีกของเราไป สมมติสมมติผมเป็นเป็นคนที่ให้เผลอให้บัญชีคนร้ายไป
อ่า
คนร้ายเนี่ยไปติดต่อคุณต๊อบบอกว่าเนี่ยต้องการให้โอนเงินเข้ามาบัญชีผมโดยที่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
อ่า
ผมแค่เคยให้บัญชีไป
อ่า
ค่ะ
พอเงินโอนมาเสร็จคนร้ายจะรีบติดต่อผมว่าเมื่อกี้โอนบัญชีผิด
ผิด
โอนเงินผิดบัญชี
อ่า
อ้าว
อ่าให้ผมรีบโอนเงินให้หน่อยแต่ว่าจะไม่ให้โอนคืนไปที่คุณต๊อบนะครับ
อ่าอ่า
จะให้โอนไปที่บริษัท เพราะตอนแรกตั้งใจว่าจะให้โอนบัญชีนี้
อ่า
เนี่ยแหละครับก็ตกเป็นเครื่องมือโดยที่ไม่รู้ตัว
อ๋
โอ้โฮ
นะครับ
อ เรียกว่าอะไรนะฮะอะไรสามเหลี่ยมนะฮะ
เนี่ยไง
โจรสามเหลี่ยมครับ
โจรสามเหลี่ยม
โจรสามเหลี่ยม
แต่แต่มีวิธีป้องกันครับ
ยังไงฮะ
ค่ะ
คือมีวิธีป้องกันเนี่ยเราหนึ่งนะครับเมื่อมีเงินโอนเข้ามาบัญชีเราอย่าตกใจครับเด้งไลน์ขึ้นมาหรือเด้งอะไร
อ่ะอุ้ยเงินเข้า
เงินเข้าเอ้ยเงินใครไม่รู้มาเต็มเลยอย่า
อ่า
เออเออ
ตกใจครับรีบคิดมันไม่มีทางที่อยู่ดีเงินจะโอนเข้าโดยที่ไม่มีสาเหตุ
ไม่มีทาง
ของฟรีไม่มีในโลกอ่า
นะครับถ้าถ้ายิ่งเราไม่ได้คุยกับใครไว้เนี่ยเรารีบรีบเช็คไปที่ธนาคาร
ค่ะ
นะครับว่าเป็นเงินโอนมาจากไหน
ครับ
ถ้าถ้ากังวลเช็คธนาคารไม่ได้รีบไปที่สถานีตำรวจไปลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อน
ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
ว่าเราไม่รู้เรื่องนี้และเราต้องการที่จะโอนเงินตรวจสอบว่าเงินเนี่ยมาจากที่ไหน
อืม
อืม
ถ้าไม่ใช่เงินเราเราอยากจะคืน
อ่า
การคืนนะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยประสานงานกับธนาคาร
ครับ
ว่าบัญชีที่โอนมาเนี่ยเป็นบัญชีไหน
อ่า
ย้ำนะครับต้องคืนบัญชีที่โอนเข้ามาเท่านั้น
ค่ะ
อย่าไปโอนใส่บัญชีอื่นอันนี้มันจะเหมือน
อ๋อ
อืม
เป็นการที่เราผ่านเงินไปให้ผู้เป็น
คนอื่น
ค่ะ
มิจฉาชีพได้ครับ
อ๋อ จะกลายเป็นเส้นทางเงินไปให้โจรกันซะอย่าง
อืม
ใช่ครับ
นั้น นะคะ อันนั้นคือในเรื่องของการป้องกันเบื้องต้น ในกรณีที่แบบถ้าเกิดมาปุ๊บ
ใช่ครับ
อ่ะ ไปลงทะเบียน ไอ้ลงเขาเรียกว่าบันทึกประจำวันเอาไว้
ครับ
นะคะ แสดงความบริสุทธิ์ของเรา แต่ถ้ามันผ่านไปแล้วล่ะคะ
ครับ
ไม่รู้ค่ะมันเกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้ว
เราจะเรียกความยุติธรรมตรงนี้ให้ตัวเองยังไงเพราะเราใช่เราก็ผู้เสียหายเหมือนกัน
เริ่มต้นยังไงดี
ครับคือสิ่งที่เราจะยืนยันความบริสุทธิ์ของเราได้นะครับอย่างแรกเลยคือทันทีที่เรารู้ว่าเราตกเป็นเหยื่อเราถูกหลอกหรือเราให้บัญชีไปแล้วเราสมัครงานไปแล้วเราถูกเข้าไปหนึ่งในกระบวนการของพวกเหล่านี้แล้ว
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการปิดบัญชีนั้น
อืม
นะครับขอปิดบัญชีนั้นโดยด่วนทันทีไม่ใช่ว่าบัญชีเนี้ยของเราไปเปิดให้คนร้ายไปตั้งแต่เดือนมกราผ่านไปครึ่งปีเรายังไม่ปิดเลย
อ่า
นะครับเงินก็เข้าตลอดเด้งเข้ามาตลอดเรารู้แต่เราไม่ปิดอันเนี้ยจะยืนยันความบริสุทธิ์ยากแต่ถ้าเรารีบไปยืนยันความบริสุทธิ์หนึ่งไปปิดบัญชี
ค่ะ
สองไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเนี่ยเราสงสัยว่าเราน่าจะอยู่ในกระบวนการของกลุ่มที่เป็นมิจฉาชีพเกี่ยวกับบัญชีม้านะ
ค่ะ
อยากให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อยืนยันตัวยืนยันความบริสุทธิ์ของเราตรงนี้ครับการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผลที่สามารถกันเขาไว้เป็นพยานได้นะครับเขาก็จะไม่ตกเป็นผู้ต้องหาหนึ่งในกลุ่มของมิจฉาชีพเหล่านี้ครับ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยผ่านไป
ครับ
ถ้าพอปล่อยผ่านไปเนี่ย
อ่า
สมมติว่าคุณเพิกเฉยว่า เออเงินจะเข้าก็เข้าไปไม่เป็นอะไร
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าเราจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองยาก
มีความผิด
ใช่ครับ
อ่าดังนั้นเกิดเรื่องขึ้นไม่ควรปล่อยผ่าน
อืม
ครับ
ต่อให้บอกโอ๊ยก็ไม่รู้ฉันไม่เกี่ยวข้องไม่ได้
ใช่ครับ
ในเมื่อมันเป็นชื่อเราบัญชีเราเรา
อืม
ยิ่ง
เกี่ยวข้องแล้ว
ยิ่งถ้ามีตำรวจหมายออกหมายเรียกไปเนี่ยต้องรีบไปพบเพราะว่าถ้าไม่ไปสองครั้งนะครับเขามีระยะเวลาไม่ไปเกินสองครั้งตำรวจสามารถออกหมายจับเราได้เลย
อ๋อ ครับ
อ
โอ้โหน่ากลั
นะครับ
ืม
วอ่ะฝากคำแนะนำถึงคุณผู้ชมหน่อยคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเจอตอนแรกๆอาจจะไม่คิดว่าเอ๊ะก็ไม่เห็นจะแปลกอะไร
ค่ะ
พอมาฟังท่านรองผู้กำกับวันนี้แปลกแล้วต้องระวังแล้วฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสำหรับใครที่กำลังจะหางานหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านอาจจะโดนแอบอ้างเอ้ยขอเลขบัญชีหน่อยนู่นนี่นั่นหน่อ่ยเตือนท่านหน่อยฝากท่านหน่อยเลยเชิญเลยครับ
ใช
ครับก็เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่อยากจะให้ความรู้ประชาชนในเรื่องของภัยไซเบอร์ที่เรียกว่าไซเบอร์วัคซีนนะครับเพื่อป้องกัน ก็อย่างเรื่องบัญชีม้าหรือข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่บางท่านอาจจะอยู่ที่บ้านไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษา ก็อาจจะต้องฝากทางลูกๆหลานๆนะครับ ช่วยเอารายการเนี้ยไปบอกต่อให้กับผู้ใหญ่ให้เขาดูนะครับ เขาจะได้รู้ทันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันมีกลวิธีมากมายเลยนะครับ แล้วก็ตั้งสติทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบข้อมูลบริษัทให้ดี สอง เช็คว่าบริษัทนั้นเปิดรับสมัครงานจริงหรือไม่ เงินเงินดีรายได้สูงทำงานที่บ้านได้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งสติแล้วก็ถ้ามีอะไรนะครับ สายด่วนของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งห้าเก้าเก้า โทรติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือถ้าจำไม่ได้ก็กด หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้ครับ โทรไปสอบถามทางตำรวจได้ตลอด ทางตำรวจยินดีที่จะรับข้อมูลแล้วก็จะช่วยเหลือเพื่อให้ประชาชนปลอดภัยที่สุดครับ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องในเรื่องของเลขที่บัญชีที่หลายๆคนเนี่ยต้องใช้ในการทำธุรกรรมนะคะถ้าเกิดเหตุกับคุณสำคัญเลยรีบยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อกลายเป็นผู้เสียหายนะคะโดยที่ไม่รู้ตัววันนี้ขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้กำกับวสุเทพใจอินเป็นอย่างสูงขอบพระคุณ
อืม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
คุณยุ้ยครับขอบคุณครับคุณต๊อบครับ
อ่ะ